คือสิบห้านิ้วนะครับผม ลาขึ้นครับผม เก็บไว้ไม่ค่อยได้เปิดครับผม ปีใหม่ไม่ได้เปิดเลย มาถ่ายย้อนหลังให้นะครับผม ตอนนี้ใช้แบตนะครับ ลูกเดียวนะครับ เปิด สิบห้า นิ้ว power ดี แซด เหมือนเดิมครับผม
หนาว เราผูก
power ครับซับ ดี แซด สามพัน วัตต์
แต่ความฝันไม่ก็มืดมน
ไม่ได้ต่อไฟบ้านนะครับวันนี้
รอยฝนโปรยลงมาลงน้ำตา
ใช้ไฟแบต คลิปอาจจะตัดเร็วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เรียกหาเธอ
ความจำเต็มนะครับ
ไม่มีใจพบใครสักคน จิตสับสนเหมือนคนขาดใจ ทนหนาวทนเดียวดายร้อนใจใฝ่หาเธอ อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหมทำไมจึงทิ้งไป ไม่เข้าใจ